เพชรพารวยสวัสดีครับผม มื้อนี้กับวันศุกร์ที่สิบเก้า กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนาเนาะพี่น้องมื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่ง มื้อวันพุธลาวพัฒนาสามตัวบนมันออกเก้าสี่หนึ่ง ล่างก็คือห้าเก้า บ่เข้าเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายบ่เข้า แต่เลขวิ่งนี่เข้าที่หนึ่งเน้นที่หนึ่งเนาะพี่น้องให้เน้นที่หนึ่งกับเข้าที่หนึ่ง มันเน้นที่หนึ่งหกพี่น้อง เลขบัดออกสี่หนึ่งบ่เข้า ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ แต่เลขวิ่งนี่เข้าที่หนึ่งอยู่ได้พี่น้อง ฟันที่หนึ่งก็คือเข้าหนึ่ง ถ้าเฮารูดนี่ก็คือบ่มีพลาดเนาะพี่น้องถ้ารูดนี่บ่พลาด เพราะว่าลงคลิปไปเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องของเลขมีที่มาเพราะว่าเลขเพิ่นก็เข้ามาสามงวดติดๆล่ะสามตัวก็เข้ามาแล้ว เขาฮอดสามตัวเขาสองตัวก็เข้ามาแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่ที่อยู่เชียงใหม่เนาะพี่น้องที่ฝากเงินมาให้ค่ากาแฟ ของอาจารย์เลขมีที่มาของเพิ่นน่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆก็สิได้ส่งไปเพิ่นอีกต่อหนึ่ง เอฟ ซี จากเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องท่านใดสนใจเข้ากลุ่มกับเขาได้เด้อพี่น้องเข้าฟรี ไอดีไลน์มาได้ตามเบอร์นี่ละ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เข้าฟรีพี่น้อง สำนักใดบ่ได้ลงก็คือเฮาก็ต้องเข้าไปเบิ่งตอนสรุปโค้งสุดท้ายพุ่นล่ะพี่น้อง วันที่ สิบเก้า หกเจ็ด บนบนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง สาม สามกับสี่ สามกับสี่ เน้นที่สามเด้อพี่น้องเด้อเน้นที่สาม เด่นสามรองสี่ จับคู่ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปดไม่อยากออกละ สี่เก้า ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว หนึ่ง สาม โอ้ย หนึ่งสามเก้า สอง สี่ แปด ส่วนตัวเน้นตัวเด่นนี่คือ หนึ่งสามเก้าได้พี่น้อง ส่วนเลขสองตัวให้เน้นที่สามเก้า ไม่ต้องเอาหลายพี่น้องหางเดียวเม็ดเดียวนี่แหละ ก็อย่าลืมอย่าปาอย่าทิ่มตัวกันตัวร่อง เน้นในคู่เดียวเม็ดเดียวคือสามเก้า อยากให้ชัวร์ๆนี่ก็คือ รูดสามเลยพี่น้อง เม็ดเดียวหางเดียว แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักกะจัดกะขัดกะพานเดียวอาทิทวน ส่วนสามตัวเน้น หนึ่งสามเก้า ตัวร่องก็คือหนึ่ง ตัวร่องก็คือสองสี่แปด ลาวพัฒนามือแรงสองทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อบนล่างวิ่งรูดสามกับสี่เน้นที่สาม ส่วนจับคู่ก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ส่วนเลขสามตัวเป็นตัวเน้นนี่ก็คือหนึ่งสามเก้าตัวร่องคือสอง สี่แปด เน้นตัวเดียวเด่นตัวเดียวพี่น้องสามเก้าตัวกันตัวร่องจะถิ่มจะป่าได้พี่น้องเด้อเอามักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่ง ก่อนเฮาสิลงทุน กันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางขอให้พี่น้องเฮาโชคดีมันๆเฮงๆปังๆกันมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม